แล้วก็ผู้ช่วยผบ.ตร.ผู้ช่วยภาคภูมิพัฒน์นะครับนะ ก็ได้หารือร่วมกันนะรวมถึงในส่วนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองด้วยนะครับนะ ก็อย่างนี้นะครับ วันนี้เนี่ยท่านเอกอัครทูตเยอรมันประจำประเทศไทยเนี่ยท่านก็ได้มอบหมายให้ ผู้ช่วยทูตฝ่ายตำรวจนะครับนะรับผิดชอบเรื่องการบังคับใช้กฎหมายนะการประสานงานด้าน การส่งผู้ร้ายข้ามแดนต่างๆนะครับนะมาประชุมหารือเราในช่วงเช้านะครับก็ได้ข้อสรุปอย่างนี้นะครับว่า คือตัวผู้ต้องหาขณะนี้เนี่ยนะ ผู้ต้องหาเนี่ยเขาหลบหนีไปเขาออกไปเนี่ยไม่ได้หลบหนีเขาออกไปประเทศไทยตั้งแต่เดือนกุมภาแล้ว แล้วก็ทางเยอรมันเนี่ยก็ทราบเรื่องนี้แล้วนะครับแล้วก็ได้ทำการจับกุมตัวผู้ต้องหารายนี้เอาไว้แล้ว ขณะนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการดำเนินคดีของ ประเทศเยอรมันนะครับนะโดยอยู่ในขั้นตอนของอัยการแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้การควบคุมตัวผู้ต้องหานี้ก็อยู่ในการควบคุมของกระบวนการของอัยการนะครับนะวันนี้ เขาก็ดำเนินคดี ตามความผิดที่กระทำความผิดในประเทศไทยเพราะว่ากฎหมายของเยอรมันเนี่ยนะเขาให้สามารถลงโทษดำเนินคดีอาญากับพลเมืองเขาที่ไปกระทำความผิดในต่างแดนได้ นะครับอันนี้เป็นกฎหมายของเยอรมันนะครับ ผมก็เลย บอกเขาว่า เรามี2เงื่อนไขนะครับนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเราก็เพิ่งส่งตัวผู้ต้องหาชาวเยอรมันนะที่ล่วงละเมิดทางเพศของเยอรมันในเยอรมันเนี่ยแล้วมา กบดานอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราก็เพิ่งส่งไปให้เขานะเพราะฉะนั้นเราก็เลยขอความร่วมมือของเขาว่าเราขอให้เขาเนี่ยส่งตัวกลับมาให้เราดำเนินคดีอันนี้คือเรื่องแรกนะครับนะ กับเรื่องที่2นะครับเรา ขอเดินทางไปสอบปากคำนะครับ ตัวผู้ต้องหารายนี้นะที่อยู่ในการควบคุมของอัยการนะครับที่ประเทศเยอรมันนะฮะ ผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ได้ว่า วันนี้การจะเอาตัวผู้ต้องหามา ดำเนินคดีในประเทศไทยนะครับอาจต้องใช้เวลาเยอะเพราะอะไรครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนกระบวนการศาลดำเนินคดีอาญาของเยอรมันในความผิดฐานล่วงละเมิดทางเพศของเด็กแล้วนะครับนะแต่ว่าในเรื่องที่2ก็คือเรื่องที่เราขอเดินทางไปสอบปากคำอันนี้ก็น่าจะได้เร็วนะครับผมก็ขอว่า ขอเดินทางไปสอบปากคำนะผู้ต้องหารายนี้ที่เยอรมันภายในเดือนมกราคม นะก็ให้เวลาเขาประสานงาน ส่วนนี้เขาบอกว่าเขายินดีนะครับแล้วก็ ขอให้เรามีหนังสือจากเราไปถึงเขานะแต่เขาบอกว่าวันนี้เขาจะประสานกับทางอัยการเลยนะเพราะตอนนี้ผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ในชั้นการควบคุมของอัยการแล้วนะครับเขาก็บอกว่าเขาจะประสานกับอัยการนะของเยอรมันเพื่อจะให้เราเนี่ยเดินทางไปสอบปากคำก่อนนะฮะส่วนการส่งตัวผู้ต้องหาเนี่ยจะกระทำได้ก็ต่อเมื่อ ผู้ต้องหารายนี้ได้รับการพิจารณาโทษในเยอรมันแล้วนะครับซึ่งก็ตรงนี้ก็ต้องไปดูว่า เมื่อผู้ต้องหาเนี่ยได้รับการพิจารณาโทษในเยอรมันแล้วเนี่ยนะเพราะฉะนั้นความผิดหนึ่งเรื่องเนี่ยมันพิจารณาได้ หนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นส่วนนี้โดยกฎหมายของเยอรมันเนี่ยการจะส่งตัวกลับมาให้ประเทศไทยลงโทษอีกก็คงจะ ยากและทำไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นกฎหมายเยอรมันเขาให้ประเทศเยอรมันสามารถดำเนินคดีอาญากับบุคคลที่ไปกระทำผิดในนอกประเทศของเขาได้นะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็คงจะเอาตัวกลับมาดำเนินคดีประเทศไทยคงจะไม่ได้นะแต่ประเด็นที่2เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรและน่าจะเร็วด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมก็บอกว่าในเรื่องของข่าวที่ออกไปนะครับวันนี้เนี่ยจากการสอบปากคำทนายความนะครับแล้วก็จากการตรวจการเบิกเงินแล้วกันนะครับการเบิกเงินจากบัญชีของ ตัวผู้ต้องหาชาวเยอรมันเนี่ยเขาก็เบิกไปล้านหนึ่งนะตรงกับทนายความทนายความก็บอกว่าล้านหนึ่งเนี่ยเขาเอามาให้กับทนายความ นะก็เป็นค่าวางศาลแล้วก็เป็นค่า อัยการส่วนหนึ่งนะทีนี้การที่ผู้ต้องหารายนี้สามารถออกไปนอกประเทศได้โดยการอนุญาตของศาลเพราะว่าเขาได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขของศาลคือศาลบอกว่าให้วางเงินสดเป็นหลักประกันเขาก็วางเงินสด นะแล้วก็เขาก็จ่ายค่า บริการของทนายความนะก็คือค่าจ้างวิชาชีพนะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้เงินสองส่วนเนี่ยสองเส้นมันตรงกันแต่ทีนี้วันนี้สังคมยังกำขาเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าไปดูในสารคดีนะครับก็จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นในสารคดีเนี่ยเขาพูดถึงตำรวจนะถ้าไปฟังดีๆนะครับเขาพูดถึงตำรวจนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำให้ เขาท่านในสารคดีเขาพูดถึงว่าจ่ายเงินตำรวจนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ เราต้องทำความจริงให้ปรากฏ เพราะว่าวันนี้สังคมกำลังตั้งคำถามนะว่าเงินนี้มีการจ่ายตำรวจจริงไหมนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็เลยประสานเพื่อจะไปสอบปากคำในประเด็นนี้นะก็ ผมก็บอกเขาว่าขอเป็นเดือนมกราคมนะเขาก็บอกว่าจะเร่งให้เร็วที่สุดนะครับนะก็เดี๋ยวขั้นตอนกระบวนการต่างๆเนี่ยก็จะประสานงานกันโดยใกล้ชิดนะก็เดี๋ยววันจันทร์ผมจะ